สมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารร่วมกับหน่วยงานภาคเอกชน จัดประชุมภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการร้านอาหารครั้งที่ 4/2567 17 จังหวัดภาคเหนือ ภายในงานมีการสัมมนาให้ความรู้เรื่องทิศทางการทำธุรกิจ และการทำตลาดยุคใหม่ในสังคมยุคดิจิทัล โดยบริษัทจ่าวิรัตฟู้ดจำกัด และโรงงานปลาร้าจ่าวิรัตได้เข้าร่วมประชุมสัมมนาด้วย ทางสมาคมยังได้ร่วมกับบริษัทจ่าวิรัตฟู้ดจัดกิจกรรมพิเศษ การแข่งขันส้มตำลีลาปลาร้าจ่าวิรัตเมืองสองแคว โดยมีสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหาร ร่วมเข้าประกวดทั้งหมด 10 จังหวัด โดยเกณฑ์การตัดสินคือเรื่องของรสชาติ ลีลาท่าทางการแต่งกาย ความสะอาด การจัดวาง ความน่ารับประทาน และความสามัคคีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อชิงรางวัลที่ 1 ครกทองคำพร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัลจำนวน 8,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัลจำนวน 6,000 บาท และรางวัลชมเชย เงินรางวัลจำนวน 4,000 บาท ทั้งนี้บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครั้งนี้ ได้แก่จังหวัดสุโขทัย ซึ่งได้แสดงลิเกตำส้มตำเข้าเกณฑ์การตัดสิน และได้รางวัลชนะเลิศไปครอง
แล้วเราก็มีการจัดโครงการ ประกวดส้มตำลีลาปลาร้าจ่าวิรัตนะคะ ก็มีผู้มาเข้าร่วมประกวดจำนวน 10 ทีมนะคะปลาร้าจ่าวิรัตของเรานะคะ ก็ให้การสนับสนุนนะคะ ในการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ ตำส้มตำทั้งลีลาทั้งรสชาติค่ะ สีสันก็สนุกนะคะ สนุกแซ่บนัวแซ่บจริงๆเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ
อันนี้จานเป็นใบตองของทำเป็นทองผสมของสมุนครับ